กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะ นอกจากพื้นที่ภาคอีสานที่จะต้องติดตามสถานการณ์ภัยแล้ง คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างก็ต้องเตรียมตัวไว้ด้วยนะคะ เพราะขณะนี้เขื่อนใหญ่หลายแห่งในพื้นที่ภาคเหนือได้ลดการระบายน้ำไปติดตามในช่วงรู้ทันน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันในรู้ทันน้ำ Water Watchdog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เป็นที่กล่าวขานกันมากสำหรับปัญหาภัยแล้ง รู้ทันน้ำในวันนี้เราจึงอธิบายกันให้ลึกสักหน่อยว่าภัยแล้งคืออะไรค่ะ ภัยแล้งหมายถึงความแห้งแล้งของลมฟ้าอากาศ อันเกิดจากการที่มีฝนน้อยกว่าปกติ หรือฝนไม่ตกตามฤดูกาลเป็นระยะเวลานานกว่าปกติ และครอบคลุมพื้นที่บริเวณกว้าง ทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้ พืชพันธุ์ไม้ต่างๆขาดน้ำไม่เจริญเติบโตตามปกติ ความแห้งแล้งเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นทุกปี โดยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะเป็นบริเวณที่มีอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เข้าไปไม่ถึง ซึ่งหากปีใดที่ไม่มีพายุเคลื่อนผ่านเลย ก็จะก่อให้เกิดความแห้งแล้งรุนแรงมากขึ้น อันเนื่องมาจากฝนทิ้งช่วงยาวนานโดยภัยแล้งที่เกิดขึ้นทุกปีจะอยู่ระหว่างเดือนมิถุนายนต่อเนื่องถึงเดือนกรกฎาคม ในช่วงดังกล่าวพืชไร่ที่เพาะปลูกจะขาดน้ำได้รับความเสียหาย มนุษย์ สัตว์ขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้ ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพ รวมถึงด้านเศรษฐกิจและสังคม ทั้งนี้ความรุนแรงจะมากหรือน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายด้าน เช่นความชื้นในอากาศ ความชื้นในดิน ระยะเวลาที่เกิดความแห้งแล้ง และขนาดของพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งเป็นต้น ภัยซ้ำซ้อนที่เกิดจากภัยแล้งตามมาก็คือการเกิดไฟป่า หรืออากาศแปรปรวน ทำให้เกิดการสะสมความร้อนและเกิดพายุฟ้าคะนองได้ส่วนการเตรียมการและการป้องกันนั้น คุณผู้ชมสามารถทำได้ก็คือ เตรียมสถานที่แหล่งเก็บน้ำที่มีประสิทธิภาพ มีมาตรการประหยัดน้ำที่เหมาะสม ไม่ใช้น้ำอย่างสิ้นเปลือง และจะต้องปลูกพืชให้เหมาะสมตามฤดูกาล สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวตามรอยพระราชดำริ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ภูมิภาคที่เรียกกันสั้นๆว่าภาคอีสาน ได้ชื่อว่าแห้งแล้งกันดารที่สุด เพราะสภาพพื้นดินส่วนใหญ่เป็นดินปนทรายไม่อุ้มน้ำ น้ำจึงซึมหายไปอย่างรวดเร็ว ประกอบกับหลายพื้นที่เป็นดินเค็ม ส่วนในฤดูฝนก็มักเกิดน้ำท่วมตามสองฝั่งลุ่มน้ำชี มูล และแม่น้ำสงคราม ในช่วงต้น ได้พระราชทานพระราชดำริช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ด้วยโครงการสร้างแหล่งเก็บกักน้ำขนาดเล็กกระจายตามพื้นที่ต่างๆ โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางทรายตอนบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในเขตตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร สภาพพื้นที่เป็นแอ่งในหุบเขา มีหมู่บ้านเรียงรายตามที่ราบเชิงเขา ชาวบ้านทำการเกษตรโดยอาศัยน้ำฝนเป็นหลัก จึงประสบความแร้นแค้นจากการขาดแคลนน้ำ มีพระราชดำริให้จัดสร้างเครือข่ายน้ำ ประกอบด้วย อ่างเก็บน้ำเจ็ดอ่าง ลดหลั่นตามระดับพื้นที่เช่น อ่างเก็บน้ำห้วยผุ ห้วยพุง ห้วยหอย และห้วยไผ่ ยิ่งกว่านั้น ทรงวางระบบให้นำน้ำเหลือใช้จากอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ผ่านอุโมงค์ที่ขุดลอดเนินเขาความยาว สองกิโลเมตร ซึ่งพระราชทานชื่อว่า อุโมงค์ลำพะยังภูมิพัฒน์ มาเพิ่มเติมให้อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เครือข่ายน้ำตามพระราชดำริ ได้สร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้ราษฎรมากมาย ในพื้นที่โครงการทั้งจังหวัดมุกดาหารและกาฬสินธุ์
ก็พูดในหลวงเพิ่นนั่นมาสร้างอันนี้นะอุดมสมบูรณ์เนอะว่า
แต่ก่อนนะครับบ่มีโครงการของในหลวงก็คือไปแลกข้าวไปขอข้าวขึ้นมากินมาสู่มื้อนี้นี่โอ้ย สำบาย ซ้ำมีทองคำเลยครับซ้ำมีมีทุกอย่างไปถ้าขาดน้ำแล้วก็คือบ่ได้หยัง ถ้ามีน้ำแล้วมีทุกอย่าง
รอบรู้กับสบอชในวันนี้จะพาไปดูการเตรียมความพร้อมรับมือกับปัญหาภัยแล้งในเขตภาคเหนือกันค่ะ
มีการเตรียมความพร้อมนะเพื่อที่จะรองรับสถานการณ์เรื่องนี้ก็คือว่าอันที่หนึ่งนะครับ จังหวัดก็ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับโดยเฉพาะก็ใช้ทั้งกลไกในระดับของพื้นที่นะฮะจะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะลองลองได้มีการสำรวจดูนะมีแหล่งน้ำตรงไหน ที่อยู่ใกล้พื้นที่นะกรณีที่ฝนทิ้งช่วงแล้วก็จำเป็นจะต้อง ดึงน้ำมาเพื่อที่จะมาหล่อเลี้ยงพืชผลเกษตร เป็นช่วงระยะระยะเนี่ยนะเพื่อว่าให้สามารถ พืชในยืนต้นแล้วก็จนกระทั่งไปเก็บเกี่ยวได้นะในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวาอย่างที่พูดถึงนะอันนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ทั่วไปให้เตรียมความพร้อมนะครับ อันที่สองก็คือให้มีการติดตามนะสถานการณ์นะโดยเฉพาะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีฝนตกมาบ้างนะเป็นช่วงๆไปมาแล้วก็ไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด สถานการณ์ว่า จะต้อง ขาดแคลนน้ำนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำอุปโภคอุปโภคบริโภคอันนี้ก็ขอให้รีบแจ้งนะเพราะว่าเราจะมีอีกหน่วยหนึ่งที่จะเข้าไปช่วยเสริม นะครับซึ่งอันนี้ผมก็ปรึกษาหารือกับทางท่านผอ.ชลประทานอยู่นะครับว่า ยังไงก็ต้องช่วยประคับประคองเพื่อให้ผลผลิตไม่เสียหายแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวเอาพืชผล ทางการเกษตรไปขายได้นะก็คือถ้าเป็นข้าวก็เข้าสู่กระบวนรับจำนำได้นะแต่ก็เรียนว่าณเวลานี้ที่นครสวรรค์เนี่ยเรายังไม่ได้ประกาศเขต ภัยพิบัติเรื่องภัยแล้งเลยนะครับเพราะว่ายังสามารถที่จะประคับประคองหรือดูแลกันได้อยู่
เมื่อรู้เช่นนี้แล้วเกษตรกรที่เพาะปลูกพืชจะต้องวางแผนการเพาะปลูกพืชให้ดีนะคะจะได้ไม่ต้องประสบกับปัญหาภัยธรรมชาติที่จะตามมาค่ะรู้ทันน้ำวันนี้สวัสดีค่ะ